กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง และกราบนมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป สวัสดีกัลยาณมิตรผู้ผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อวัชนันท์ เวชชูปกรณ์ค่ะ ปัจจุบันรับบุญอยู่ที่ศูนย์สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนาค่ะ ก็ตอนนี้ทำหน้าที่ถอดเทป ที่ผ่านมาก็ได้ถอดเทปของหลวงพ่อของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว เรื่องบทฝึกนิสัยห้าห้องชีวิตนะคะ อืม ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงค่ะ ทำความสะอาดตามที่หลวงพ่อสอนเลย อย่างเช่น ห้องน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องเช็ดให้แห้ง ในห้องพักที่วัดเนี่ยค่ะ ก็มีไปทำความสะอาดในห้องน้ำทำความสะอาดห้องพักห้องนอนบานเกล็ด แล้วก็เพดานห้อง เอ่อ บางครั้งกลับไปที่บ้านที่กรุงเทพก็จะมีสอนหลานให้พับผ้า ตื่นขึ้นมาพับผ้า พับผ้าห่ม แล้วก็มีขัดห้องน้ำที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ และที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปกับทีมของบัวขาว ไปจัดตักบาตรที่ร้อยเอ็ด เราพวกเราไปพักกันที่โรงเรียน แล้วหลังจากที่เราออกจากโรงเรียนกัน เราก็จะก็จะชวนกันทำความสะอาดก่อน อืม โดยเฉพาะในห้องน้ำค่ะ ซึ่งมีทิ้งทิชชู่กัน แล้วรู้สึกว่ามันสกปรกเกินไปที่เราจะทิ้งคราบสกปรกไว้อย่างนั้น เราจึงต้องเก็บขยะในห้องน้ำก่อนที่จะออกจากโรงเรียนไปค่ะ ในขณะที่ไปพักที่โรงเรียนนั้นนะคะ ก็ได้ไปคุยกับผู้นำทีมทีมบัวขาวว่าเราควรที่ต้องทำความสะอาดก่อน เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นบุคคลที่ทำสื่อของโครงการโรงเรียนดีสีตำบล แล้วณเวลานี้เรามาพักที่โรงเรียน เราก็ต้องทำความสะอาดคืนให้เขาก่อนเพื่อไม่ให้เสียชื่อ ก็เลยทุกคนก็เห็นด้วยก็เลยช่วยกันทำความสะอาด แล้วเขาก็เขาก็รู้สึกว่าเออดีนะที่มีน้องนิมาด้วย แล้วก็มาช่วยกันเตือนอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันต่อมาก็พักที่โรงเรียน เอ่อ ขออภัยค่ะ พักที่วัด ก็จะพับเสื้อผ้าตามแบบที่คุณยายสอนเลย ตามวิดีโอที่เราได้ได้เผยแพร่ออกไป ใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็แบบมั่นใจมากว่าถ้าหากใครรู้ว่าเราเป็นบุคคลที่มาจากศูนย์สื่อการเรียนรู้ แล้วจะมาเปิดแอบกระเป๋าแอบเปิดกระเป๋าดูเนี่ย ก็จะเห็นว่าเราพับผ้าไว้อย่างดีเนียบเลยค่ะ ไม่เป็นกังวลใจเลย ส่วน เรื่องของการนอน ที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยแบบตื่นขึ้นมาแล้วไม่อยากตื่น ก็อยากนอนต่อ แต่ตอนนี้พอได้ถอดเทปหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่า มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจ ถ้าหากว่าเราตื่นแล้ว เราไปเข้าห้องน้ำ แล้วเรากลับมา เรามานอนต่อ มันจะทำให้ภาวะการตัดสินใจของเราเนี่ยย่อหย่อนลง ที่ผ่านมาก็เคยเป็นอย่างนั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะพยายามว่าตื่นมาแล้วต้องเก็บที่นอนเลย แล้วก็ทำให้การตัดสินใจของเราดีขึ้นด้วยค่ะ ในห้องพักที่พักอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ จะพักกันอยู่สองคนกับน้อง แล้วก็เราจะแบ่ง เราจะแบ่งวันเวลาในการทำความสะอาดกัน ก็คือจันทร์อังคารพุธจะเป็นหน้าที่ของน้อง พฤหัสศุกร์เสาร์ก็จะเป็นหน้าที่ของ ตัวคนนี้ค่ะ เอง ก็เราจะแบ่งกัน ส่วนห้องน้ำเนี่ย คือเวลาใครเข้าไปทำความสะ ใครเข้าไปใช้แล้วหลังจากใช้เสร็จก็จะทำความสะอาดเช็ดแห้ง แต่ถ้า แล้วก็ซักผ้าก็เช่นกันค่ะ ก็คือจะซักผ้าเสร็จก็จะขัดเลย อาบน้ำเสร็จก็ขัดเลยเหมือนกัน แต่นี้ในส่วนของการ เอ่อ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเรามีแค่ตู้เดียว ก็จะแบ่งกัน คือตู้เสื้อผ้านี่จะเป็นตู้ของน้อง ฉะนั้นเนี่ยน้องแบ่งให้ใช้ก็จะใช้แค่ส่วนหนึ่ง ส่วนเดียวเท่านั้นเอง เล็ก สามในสี่จะเป็นของน้อง หนึ่งในสี่ก็จะเป็นของ ของเรา ก็จะพับเก็บ เป็นระเบียบอย่างที่หลวงพ่อสอน เวลาซักผ้าตาก เวลาซักผ้าเสร็จแล้วก็จะเมื่อผ้าแห้งก็จะเก็บเข้ามาเลย เก็บเข้าตู้เสื้อผ้าเลย เพราะหลวงพ่อบอกว่าให้เก็บด้วย ยิ่งล้วงยิ่งลึกยิ่งชัดยิ่งใสยิ่งสว่างค่ะ ก็เวลาขัดส้วมก็จะมือล้วงลงไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ ห้องเนี้ยเราล้วงได้แค่ครั้งเดียว เพราะว่ารู้สึกว่าห้องน้ำนี้มันคงจะใช้มานานแล้วมันสกปรกมากล้วงไปที พอมือเป็นแผลแล้วกว่าจะหายอะไรเงี้ยมันจะนานมาก แล้ว หลัง หลังจากที่เราทำความสะอาด คือเราเริ่ม ทำความสะอาดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันทำให้เราเวลานั่งสมาธิเราจะหยุดนิ่งได้ง่ายขึ้น ได้ง่าย ได้ง่ายและได้เร็ว เร็วกว่าปกติค่ะ แม้บางครั้งเราจะไม่ค่อยได้นั่งสมาธิ แต่เราก็สามารถที่จะแบบตรึกได้ตลอดเวลาค่ะ อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอน้อมเอาบุญทุกบุญที่ได้รับบุญที่ศูนย์สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา โดยการถอดเทปคำเทศสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอเอาบุญทุกบุญที่ได้รับบุญที่ศูนย์สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนานี้ มาฝากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระภิกษุ และสามเณรทุกรูป แล้วก็กัลยาณมิตรผู้นำบุญผู้มีบุญทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ